Every time that my mind slip, I just see my past life. Having dreams in a dream, I wonder why I carried on with the things that made you lose your mind.
ลิลลี่
There's no way I can undo what I've done.
ไลล่า
Can we be strangers again? Start fresh like a morning. What's so bad about that? So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no hope for me. I fell down the bottom, and so I fell down way deep. But if I can't have the real you, then let me make a 3D print of you, you, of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  you.
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย อ๋อวันนี้ไม่ต้องกระเป๋าไปเหรอลูกต้องเอาร่มไปนะ เอ้าเล็กไปไหมอะลองเปิดดูสิ ใช้ได้ป่ะใช้ได้ใช้ได้อ๋อวันนี้หนูไปแป๊บเดียวก็กลับเนาะโอเค วันนี้มีงาน พิธีปิดการศึกษาพี่ม.3 นะคะเร็วก็เลยไม่ต้องเอากระเป๋าไป จริงด้วยคนอื่นเขาก็ไม่เอากระเป๋าไปเหมือนกัน
ก็เดินเข้าบ้านไปเดิน
ค่ะเดี๋ยวเราจะพาพี่ต้อมกับพี่ปาไปเอารถนะคะที่จองไว้จองรถเช่า เพราะว่ารถบ้านเราไม่ได้ทำประกันสำหรับขี่หลายคนนะคะก็เลยขับไม่ได้ อันนี้เป็นที่เราจะมารับรถที่จองไว้นะคะจองรถ1สัปดาห์ ค่าเช่า1สัปดาห์นี้ประมาณ 8,000-9,000 เยนนะ
อย่างเงี้ยเปิดแล้วใช่ไหมเติมน้ำมันเด็กปั๊ม
กดตรงนี้เติมน้ำมันอ่ะโอเค อ๋อรถมิตซูบิชิมินิคาร์ ก็เป็นรถรุ่นถูกสุดนะคะ น่ารักน่ารักมินิคาร์ นี่นะเราก็ให้พี่ปากับพี่ต้อมนะคะไปขับรถไปเที่ยวเล่นซื้อของกัน แถวนี้ค่ะไม่ได้ไปไกลส่วนมีก็กลับบ้านไปทำงานต่อนะคะ เรายืนรอส่งพี่ปากับพี่ต้อมก่อนนะคะ โอเคเดี๋ยวส่งที่อยู่ให้จ้าโอเคจ้าออกทางนั้นออกทางนั้นใช่ ได้ได้ได้ออกได้ออกได้ ออกได้ มาแวะที่ออนกันก่อนนะคะ มาสตาร์บัคนะคะ มาดูแก้วกัน กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยค่ะ แล้วเดี๋ยวพอพี่ปากลับกันมานะคะ ก็คงต้องจอดรถประมาณตรงแถวนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่ารถเล็กมากเลย จอดหน้าบ้านตรงนี้ได้เลยนะคะ และที่นี่เดี๋ยวมีก็ ไปทำงานต่อค่ะ วันนี้มีส่งของนะคะ
Why I carried on with the things that made you lose your mind. There's no way I can undo what I've done.
พี่จ๋าส่งขนมมาฝากอีกแล้วนะคะ รวมทั้งลูกอม ไม่ใช่ลูกยาอมด้วยนะคะ นี่ยาอมที่เราขาดไม่ได้ โอ้แล้วก็มีขนมเยอะเลยค่ะ ขอบคุณพี่จ๋ามากๆตลอดเลยนะคะ ส่งมาให้ตลอดเลย และแบบโอ้โห มีแต่ขนมแบบอร่อยๆด้วยนะคะเนี่ย อุ๊ยกินเลย พี่จ๋าแบบรู้ใจมากนะคะ รู้ว่าบ้านเราชอบ น้ำสลัดสุขุม โอ้โห ขอบคุณมากๆเลยค่ะเนี่ย โอ้โห ของไม่มีพอดีเลยนะคะเนี่ย ของขาดไม่ได้เลยค่ะ ชอบกินมาก กลับมาเร็วมากเที่ยง13อะไรนะลูก
今日マック行く。
ไปแม็กกี่โมงอะ
え、昼ご飯とか、今あれ、昼。
อ๋อ ไปกินข้าวเที่ยงกับเพื่อนที่แม็ก
うん。
โอเค กี่คนน่ะ
3人か4人。
โอเค โอเคงั้นหนูไปแต่งตัวสิ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วหนูต้องไปโรงเรียนอีกใช่ไหมเนี่ยยังไม่หยุดเนาะ
ね、うん、明日
อ๋อ เพียงแต่ว่าพวกพี่ม.3เขาหยุดเฉยๆใช่ไหม เขาไม่ต้องไปแล้ว เพราะเขาต้องเตรียมสอบเข้าม.ปลายหรือเปล่า โกโกเซใช่ปะ
うん。
โอเค
わからない。マック。
ไปแล้วเหรอลูก โอเค บ๊ายบาย อ้าวไม่เอากระเป๋าไปเหรอ อ๋อ โอเค โอเค อันนี้แบบเป็นขนมที่ซื้อมาตั้งแต่ตอนไปรับน้องเรนะคะ ที่เคียวโกะใช่ไหมคะ แล้วที่แบบ เก็บลืมอ่ะ คือจริงๆก็ไม่อยากจะกินนะคะเนี่ย ดูสิมันสวยมากเลยอ่ะ อยากจะเก็บไว้เลยได้ไหมไม่กิน <laughs> แต่แบบดู อ้าว จะหมดอายุวันที่17แล้วอ่ะ เราต้องกินแล้วไหม เดี๋ยวเราเอาให้เด็กๆกินนะคะ แต่เราแบบ โอ๊ยไม่อยากกินไม่กล้ากินเลย เอ๊ะ หรือไม่ต้องกินเก็บก็ได้นะคะเนี่ย ไม่ต้องกิน ไปรษณีย์มารับของเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ก็ไป ที่บริษัท ทีนี้ก็จะไปทำพวกสัญญาซื้อบ้านตรงภูเขาค่ะ มีต้องแก้นิดนึง มากันอีกแล้วนะคะที่ House Do นะคะวันนี้มาเอกสารอย่างเดียวค่ะ น่าจะแบบเขียนแล้วก็เซ็นแล้วก็เสร็จนะเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงชื่ออะไรเล็กน้อยชื่อของผู้ขายนะคะ เดี๋ยวรอถึงเวลาก่อนนะ4 โมงตรงแล้วค่อยเข้าไปนะคะ เขาแบบนัดตามเวลาต้องเป๊ะๆ ก็นี้กลับมาบ้านนะคะแล้วก็มาพาลินะไปซื้ออะไรนะลูก ซื้อหมวก เลโอนี่ยังไม่กลับมานะคะไปเล่นกับเพื่อนส่วนลิคุเพื่อนมาเล่นที่บ้านค่ะ ก็เลยเดี๋ยวไปกับลินะ2 คนนะคะ มาอีกแล้วนะคะ อยากดูอะไรลูก แมวเหรอคะ ใช่อันนี้เป็นกระเป๋าสตางค์เนาะเป็นแบบของน่ารักน่ารักที่เขาจะแบบซื้อไปให้ผู้หญิงนะคะ White Day White Day คือผู้ชายซื้อให้ผู้หญิงที่แบบให้ช็อกโกแลตมาในวันวาเลนไทน์
これ何？うん。
อันนี้เป็น เซตแบบว่าเช็ดมือล้างมือค่ะลูก
おー。
เป็นของตอบแทนน่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้นะคะไม่จำเป็นต้องเป็นช็อกโกแลตแบบผ้าเช็ดหน้าก็ได้
面白いも。
อ๋อหรือจะเป็นของอนิเมะใครชอบอนิเมะก็อันนี้นะคะเดี๋ยวนี้อะไรลินะชอบสนุปปี้เหรอลูก เดี๋ยวนี้เอะอะไรก็เป็นสนุปปี้นะ อันนี้ดูน่ารักอ้าวเกาหลีขนมเกาหลี
あ、猫だ。
คนญี่ปุ่นก็ชอบแมวจริงๆนะคะเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างแบบต้องมีความแมว
うん。
คือเราก็ไม่ได้จะไปซื้อให้ใครนะคะซื้อให้ตัวเอง <laughs> อันนี้ก็ได้เนาะแก้วนี่น่ารัก
すごい。
กระเป๋าแมว
スヌーピー。
อะไรคะ
これ。
อ๋อเป็นช่อดอกไม้เลยอันนี้น่ารัก
かわいい。あと猫も。
โอ้สนุปปี้ก็เยอะเนาะลูกเนาะอะไรอะไรก็สนุปปี้
スヌーピー。
หรือว่าจะซื้อเป็นแบบช็อกโกแลตแบบน่ารักน่ารักนะคะ
あー、ママ買いたいよ。
น่ารักมากอันเนี้ย
つなぎます。このディアが好きなやつ入ってる。
แมวเยอะจริงๆเลยนะคะเนี่ย
ママ。
ก่อนอื่นนะคะนี่นะเขาก็มาหาซื้อดินสอสีอ่ะ เขาบอกขอมาดูร้านนี้เป็นร้านโปรดของเขา เขาก็แบบจัดร้านเอาใจเด็กนะคะเป็นโซนๆของแต่ละการ์ตูนแต่ละเรื่อง อ้าวทำไม อ่ะเรื่องในนี้สิลูกดินสอสีอ่ะ น่ารักออก
ママ、ママ、リナだの？
เฮ้ยอันนี้แพงเกินไปทำไมอันนี้ 1,400 เยนเลยอ่ะ
なんで？どこに書いてんの？
ตรงนี้ลูก1,400 เยน
うん、
นี่หนูเอาพวกนี้เพราะว่าอันนี้มันแบบ770 เยน ถูกกว่ากันครึ่งหนึ่งอ่ะ
どこに書いてあんの？
อันนี้ก็1,430 เยน หนูต้องเอาอันนี้ลูก770 เยนแบบประมาณว่าลายไม่มีลิขสิทธิ์
1000円？うん。
770 เยนเอาอันนี้ได้
ママがする？
คือแบบของเหมือนกันเป๊ะนะคะต่างกันที่ลายแพงเพราะลายอ่ะถ้าเป็นลายแบบมีลิขสิทธิ์เหมือนแบบซาริโอนี่คือกลายเป็นราคาแพงเป็นเท่าตัวเลยนะ นี่แล้วพอเป็นของพูม่า1,500 เยนแพงขึ้นไปอีก อ่ะทีนี้มาหาซื้อหมวกของโรงเรียนนะลูกหมวกพละโรงเรียนสีแดงเพราะว่าสายมันขาดนะคะ
ない。
อันนี้คือมุมชุดนักเรียนนะคะ ชุดนักเรียนที่แบบอยู่แถวเนี้ยค่ะหลายๆโรงเรียนก็มาซื้อที่นี่กันได้เลยอันนี้ลูกไซส์
白。
M โอเค แพงเหมือนกันนะเนี่ย หมวกดูกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อก800 กว่าเยนโอ๊ยเดินมาซื้อหมวกใช่ไหมคะแล้วทีนี้อ้าวนี่นะสีที่เราซื้อเมื่อกี้อยู่ไหนอะทำไมไม่มีสรุปโอ๊ยจ่ายแต่เงินแล้วไม่เอาของมาอ่ะกลับไปที่ร้านเขา
ママじゃないの。だってリナさんこうやって待ってた。
โอเคค่ะที่ร้านเขาเก็บไว้ให้นะ ลืมซะงั้น
はい。
มา อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปซื้อข้าวให้ป้ากันต่อนะคะที่ตรงแม็กวาลู
あ、そうか。もう
มาซื้อข้าวให้ป๊าปะที่ร้านยาโยอีนะคะ เข้ามานั่งรอนะคะข้างนอกมันหนาว นี่นะไปกันลูกป่ะ หนูมีต้องไปดูนกด้วยเหรอลูก เมื่อไหร่ ทำไมต้องเอาไปโรงเรียนด้วยเหรอ แล้วลีนาไม่ต้องเอาไปเหรอลูก
え、リナ4年生になったら使う。
อ๋อเฉพาะเด็กป.4 เหรอ
うん、わからない、リナ。
ต้องเอากล้องส่องทางไกลไปดูนกกันนะคะที่สวนสาธารณะแถวนั้น
ママ、なんでママさ、全員さ、アベにしたの？なんでさ、全員の名前さ、アベなの？
อาเบะใครลูกเรียนจ้ะ
え、だってパパと。
ก็ป้าป่าชื่ออาเบะไงป้าป่านามสกุลอาเบะมะหมาก็ต้องเป็นอาเบะไง
みんななんでアベにしたの？
ทุกคนก็ต้องเป็นอาเบะหมดเลยลูก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยค่ะ จันเน่
Yes, I ran out of time, there's no hope for me. I fell down the bottom, and so I fell down way deep. But if I can't have the real you, then let me make a 3D print of you. You.